พามาชมนะครับรถเก๋งนะครับ ราคาน่ารักน่ารักนะครับ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยที่ส่งเพียงแค่วันละ 160 กว่าบาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับมอนแม็กกูดคาร์เช่นเคยครับ แล้ววันนี้นะครับพามาชมนะครับรถเก๋งนะครับ ราคาน่ารักน่ารักนะครับ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยที่ส่งวันละหลักร้อยเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ ส่งเพียงแค่วันละ 160 กว่าบาทเท่านั้นเองเดือนละประมาณ 4,000 ไปปลายๆถึง 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ เป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้พาดูกันเลยนะครับ ด้านหลังนี้เลยนะครับ เจ้า NISSAN MARCH นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะเป็นเครื่อง 1,200 นะครับเป็นรถ Eco Car นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเป็นตัว E นะครับเป็นเกียร์ manual แล้วก็เลขไมล์อยู่แค่ 13,000 โลเท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นรถปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าออปชันของรถคันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยมานะครับในส่วนของด้านหน้าในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้านะครับผมที่เราได้มานะครับก็จะมีไฟกลมๆ2ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยสำหรับเจ้า NISSAN MARCH เนาะเขาก็จะมีดีไซน์ของเขาคล้ายๆเป็นตากบเนาะนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมตัดกับเป็นรังผึ้งเป็นรวงผึ้งสีดำคล้ายๆรังผึ้งสีดำก็ถือว่าสวยงามน่ารักน่ารักนะครับอาจจะไม่ได้เน้นเท่สปอร์ตขนาดนั้น แต่ผมเห็น NISSAN MARCH คนก็ไปแต่งแบบเท่ๆกันเยอะนะครับต่อมาในส่วนของตัวรอบด้านข้างตัวรถนะครับแม็กตัวนี้เป็นล้อกระทะ แล้วก็มีฝาครอบไปให้แบบนี้เลยนะครับมีเป็นล้อกระทะแล้วมีฝาครอบไปให้เลย ตัวมือจับรอบคันนะครับ จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ มือจับรอบคันจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู ภายในด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมสำหรับเจ้า NISSAN MARCH ตรงนี้เนาะนะครับ มันจะเป็นรถแบบ เน้นราคาประหยัดประหยัดเน้นน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับผมต่อมาเราดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังอันนี้เป็นรถแฮชแบ็กเนาะนะครับเป็นรถ 5 ประตูนะ เป็นรถ 5 ประตูนะครับ ก็คือใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย จะขนของหรือขนคนก็สามารถทำได้หมด ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเบาะเปิดด้านหลังแล้วก็พับเบาะให้ดูด้วย ด้านหลังตรงนี้จะไม่ได้มีออปชันอะไรเยอะนะครับ ไฟเลี้ยวเอ้ยไม่ใช่ไฟเลี้ยวเซนเซอร์เซนเซอร์ไม่ได้มีให้นะครับ จะมีไฟเบรก3จุดนะครับ ก็คือด้านข้าง 2 ด้านหลัง 1 แล้วก็ตัวนี้เปิดได้ เปิดแบบนี้เลย อ่ะต่อมานะครับพื้นที่เก็บของตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า NISSAN MARCH เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรานั่ง 4 คนหรือ 3 คนเนาะมีคนนั่งหน้านั่งหลังเนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่เก็บของจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันสามารถเพิ่มออปชันได้ครับโดยการที่เราถอดตัวนี้ออก ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อมาเราสามารถพับเบาะได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะ แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า NISSAN MARCH มันพับเบาะได้ พอเราพับเบาะปุ๊บครับ ตรงนี้มันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่แบบค่อนข้างกว้างเลยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูดีกว่า มันก็จะได้เป็นพื้นที่ภายในที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เราสามารถขนของจุของแล้วก็เก็บของเนี่ยได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ใครที่หารถไปใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นรถเอาไว้ไปส่งของส่งเราขายของออนไลน์อยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะช้อปปิ้งออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็หารถที่แบบรถเล็กๆ ส่งไปสบายๆนะครับ ไม่ต้องขับมอไซค์ไปส่งของ คันนี้ก็คือผ่อนเท่าๆมอไซค์เลย แต่ว่าออปชั่นดีกว่าแน่นอนกันร้อนกันฝน นี่ภายในนะครับที่บอกไปคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตัวออปชั่นจะไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่ว่าภายในที่บอกไปขายความใหม่แล้วกันคันนี้ใหม่มากจริงๆครับ เลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โล แล้วก็สภาพเบาะทุกอย่างคือดีมากนะครับ ดีมากๆจริงๆนะให้ดูใกล้ๆเลย ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับนะครับ ผมสภาพคือดีมากๆจริงๆนะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ แล้วก็ส่งสบายๆนะครับ และที่สำคัญคือร้านของเรานะครับ รับประกันให้ทุกคันนะครับ ผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ และที่สำคัญคือไมล์แท้ 100% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้บอกก่อนเลยว่าใครที่ดูรถไม่เป็น ไม่กล้าซื้อรถมือสองกลัวซื้อแล้วโดนหลอกโดนย้อมแมวนะครับ วันนี้สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าร้านของเรารับประกันหลังการขายให้ 6 เดือนหรือว่า 10,000 โลไปเลยนะครับผมและที่สำคัญอย่างที่บอกคันนี้ครับ เป็นรถ NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2E นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โล ราคาอยู่ที่ 318,000 หรือผ่อนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกไปเลยผ่อนหลักร้อย วันละหลักร้อย เพราะฉะนั้นใครนะครับที่กำลังหารถผ่อนสบายๆ ใช้งานได้หลากหลาย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0991236161 นะครับ หรือว่า 0636935454 นะครับ หรือสามารถแอดไลน์นะครับที่ใน description หรือว่าในคอมเมนต์ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมทักเข้ามาหรือมาสอบถามกันก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ทักมาสอบถามขอดูรูปรถเพิ่มเติมกันได้ยังไงวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ